ทุกหน้าหนังสือ ทุกคำที่เขียนลงไป ล้วนแต่ซ่อนเรื่องราวและความลับที่รอการค้นพบ และบางครั้งความลับเหล่านั้นอาจเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เข้าร่วมการผจญภัยไปกับแอลลี่ในห้องสมุดลับแห่งวิญญาณ ซีรีส์วิดีโอใหม่ล่าสุดของเรา ที่จะนำคุณไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ คำสาปโบราณ และการเดินทางข้ามเวลาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขัง ตอนที่หนึ่ง เสียงกระซิบจากหนังสือเก่า ในเย็นวันหนึ่งที่แสงอาทิตย์เริ่มตกลงข้างภูเขาและเงามืดเริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมเมืองเล็กๆนั้น แอลลี่ หญิงสาวผู้หลงใหลในประวัติศาสตร์และเรื่องราวลี้ลับ ก้าวเข้าสู่ห้องสมุดโบราณที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ห้องสมุดแห่งนี้แทบไม่มีใครเข้ามาเยี่ยมชม เนื่องจากตั้งอยู่ในส่วนที่ถูกละเลยของเมือง และมีเรื่องเล่าว่าเป็นที่หลบซ่อนของหนังสือเวทมนต์ที่หายาก แอลลี่เดินผ่านชั้นหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือโบราณที่เรียงรายไม่มีวันสิ้นสุด โดยเธอหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่ดูเก่ากว่าเล่มอื่นๆ ฝุ่นที่เคลือบอยู่บนปกหนังสือตัวหนาแผ่กระจายออกมาตอนที่เธอถือมันขึ้นมา หนังสือเล่มนี้มีลักษณะพิเศษด้วยปกหนังสีเข้มที่ประดับด้วยรูปแกะสลักที่ซับซ้อนและเส้นสายลายมือที่เก่าแก่ ภายในเล่มมีคำบรรยายว่ามีหญิงสาวรายหนึ่ง นามว่าอามีเลียผู้ถูกกักขังวิญญาณ ขณะที่แอลลี่เปิดหนังสือเล่มนั้น มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นช่วยเรา ปลดปล่อยเรา เสียงนั้นดังมาจากหน้าหนังสือที่แอลลี่กำลังมองอยู่ และทันใดนั้นแสงสว่างประหลาดก็พุ่งออกมาจากหน้ากระดาษ ตัวอักษรที่เขียนด้วยมือเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกำลังร่ายรำ ในขณะที่แอลลี่รู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่ไหลเวียนอยู่รอบกาย การเปิดเผยครั้งนี้นำเธอเข้าสู่การผจญภัยที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน การค้นหาคำตอบและการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในหนังสือเล่มนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเธอตลอดไป ตอนที่สอง ประตูสู่อดีตที่ลับลืม หลังจากที่แอลลี่เปิดหนังสือเล่มโบราณและเผชิญกับแสงสว่างประหลาดที่ปลดปล่อยออกมา การผจญภัยของเธอได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง ในห้องสมุดที่เงียบสงัด หนังสือเล่มนี้กลายเป็นประตูที่เปิดไปสู่โลกที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน แสงที่พุ่งออกมาจากหนังสือได้สร้างภาพลวงตาที่ทำให้แอลลี่เห็นฉากจากอดีตที่ลืมเลือนไปนาน ในหน้าหนังสือต่างๆที่เธอเปิดดู เธอได้พบกับเรื่องราวของอมีเลีย หญิงสาวผู้ถูกพ่อมดมอร์ดินครอบงำด้วยคำสาปอันแสนโหดร้าย เพราะเขาต้องการให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป แต่อมีเลียมีจิตใจที่เสรีและไม่ยอมจำนนต่อคำสาปนี้ ภาพลวงตาในหนังสือได้นำเสนอช่วงเวลาที่อมีเลียพยายามหนีจากการควบคุมของมอร์ดินแต่ไม่เคยสำเร็จ แอลลี่รู้สึกถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับอมีเลียและตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอให้หลุดพ้นจากคำสาปนี้ ในขณะที่เธอค้นคว้าหาวิธีทำลายคำสาป มอดินก็ได้ส่งการเดียน ผู้พิทักษ์คำสาปที่มีร่างกายมืดมิดและตาสีแดงฉานมาหยุดยั้งเธอ การเผชิญหน้ากับการเดียนในห้องสมุดเก่านั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดและอันตราย แต่แอลลี่มีความมุ่งมั่นที่จะไม่ถอยหลังและจะต่อสู้เพื่อช่วยเหลือวิญญาณที่ถูกขังไว้ ตอนที่สาม คำสาปและการปลดปล่อย ขณะที่แสงแรกของวันทอดทะลุผ่านหน้าต่างห้องสมุดโบราณ แอลลี่ได้เตรียมพร้อมสำหรับพิธีกรรมที่จะปลดปล่อยวิญญาณของอมีเลีย จากคำสาปโหดร้ายของมอดิน ในห้องสมุดที่เต็มไปด้วยความเงียบเหงา ตอนเช้าเริ่มเปี่ยมไปด้วยพลังและความหวัง แอลลี่รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เธอวาดวงกลมเวทมนต์ด้วยผงทองคำและวางเครื่องรางที่เก็บมาด้วยความยากลำบากอย่างพิถีพิถัน ส่วนผสมสำหรับพิธีกรรมนี้ ประกอบไปด้วยน้ำจากน้ำตกที่ศักดิ์สิทธิ์ ดินจากสุสานโบราณของนักเวท และหยดเลือดของเธอเองที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ ขณะที่แอลลี่ท่องคาถาอากาศในห้องเริ่มสั่นสะเทือน และแสงสว่างจากวงกลมเวทมนต์เริ่มสว่างขึ้น การเดียนและมอดินปรากฏตัวท่ามกลางเงามืด มอดินพยายามที่จะขัดจังหวะด้วยคาถาดำของเขาเอง แต่แอลลี่ยืนหยัดอย่างมั่นคง มือของเธอถือคทาที่ส่องประกายแสงระยิบระยับ ตัดผ่านความมืดที่พยายามจะครอบงำเธอในที่สุด แสงสว่างก็ทะลุผ่านความมืด และวิญญาณของอมีเลียก็ปรากฏตัวในรูปแบบของสายลมเบาๆ ที่ล้อมรอบแอลลี่ ก่อนที่จะหลอมรวมเข้ากับแสงที่ส่องสว่างจากวงกลมเวทมนต์ มอดินส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธและสลายไปในความมืดที่เขามาจาก ในขณะที่วิญญาณของอมีเลียหลอมรวมเข้ากับแอลลี่ มีการเผยแพร่ความจริงที่แอลลี่ไม่เคยรู้ อมีเลียคือส่วนหนึ่งของวิญญาณของเธอเองที่ถูกกักขังไว้ในอดีต พิธีกรรมนี้ไม่เพียงแต่หลุดพ้นอมีเลียจากคำสาป แต่ยังเป็นการปลดปล่อยแอลลี่จากความกลัวและความไม่แน่นอนในตัวเธอเอง ในขณะที่ห้องสมุดกลับคืนสู่ความสงบ แสงแรกของวันใหม่ก็เริ่มส่องเข้ามา ทำให้ห้องที่เคยมืดมิดนั้นสว่างไสวด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในห้องสมุดลับแห่งวิญญาณ เราหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบการผจญภัยและค้นพบความลับของแอลลี่ และอมีเลียที่เรานำมาเล่าเรื่องให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่จะนำมาฝากกันนะคะ แสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับการผจญภัยครั้งนี้ และมีอะไรที่เพื่อนๆอยากเห็นหรือค้นพบในตอนต่อๆไป ความคิดเห็นของเพื่อนๆช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดีขึ้นได้ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ